เดือดร้อนหนัก 859 ชีวิตร้อง ก.แรงงาน หลังนายจ้างผิดสัญญาเบี้ยวเงินชดเชย 859 ชีวิตเศร้าระทมส่งท้ายปี ร้อง ก.แรงงานหลังนายจ้างเบี้ยวเงินชดเชยเร่งนายจ้างจ่ายเงินชดเชยตามสัญญา วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 67 กลุ่มลูกจ้างกว่า 200 คน รวมตัวกันด้านหน้ากระทรวงแรงงาน เพื่อยื่นหนังสือขอให้กระทรวงแรงงานดำเนินการช่วยเหลือ หลังถูกบริษัทเลิกจ้างกะทันหัน และยังไม่ได้เงินชดเชยตามที่ตกลงตามสัญญา ทำให้ 859 ชีวิตเดือดร้อนหนัก หลังบริษัทแจ้งปิดตัวเนื่องจากปัญหาทางการเงิน บริษัทได้พิจารณาจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกจ้างตามสัญญา โดยจะแบ่งจ่ายทั้งหมด 3 งวด งวดที่ 1 จ่ายวันที่ 20 ธันวาคม 2567 จำนวน 70% งวดที่ 2 จ่ายวันที่ 27 ธันวาคม 2567 จำนวน 20% งวดที่ 3 จ่ายวันที่ 27 ธันวาคม 2568 จำนวน 10% แต่เมื่อถึงกำหนดจ่ายวันที่ 20 ธันวาคม ที่ผ่านมากลับไม่ได้รับเงินชดเชยตามสัญญา ทำให้พนักงานตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก มีภาระที่ยังต้องแบกรับทั้งค่าครองชีพ ค่าผ่อนบ้านรถค่าเล่าเรียนลูก ทางกลุ่มแรงงานได้เข้าร้องกับทางกระทรวงแรงงาน ช่วยเร่งเจรจากับนายจ้างเพื่อจ่ายเงินชดเชยโดยด่วน และได้หามาตรการช่วยเหลือคนตกงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันจะเรียกผู้บริหารบริษัทมาเจรจา และใช้กฎหมายดำเนินการ พร้อมแนะนำพนักงานให้ขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานกับประกันสังคม เพื่อรับเงินช่วยเหลือ 50% ของเงินเดือนเป็นเวลา 180 วัน และหาโอกาสงานใหม่ผ่านกรมการจัดหางาน